โอ้ไม่น่าเชื่อ Outlander วู้ โอ้โห สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ TomStory Car X Lifestyle ครับ ใน EP นี้ Lifestyle ของเรากับการท่องเที่ยวครับ ที่ต้องบอกว่าสนุกมาก ๆ เลยทีเดียว วันนี้ทอมเดินทางมาเราแอบมาทำงานด้วยนะฮะกับเจ้ารถคันนี้เลยครับ MITSUBISHI OUTLANDER ครับ รถคันนี้มีความน่าสนใจหลายจุดครับ และที่สำคัญใครที่ชอบท่องเที่ยวและอยากทำงานไปด้วย รถคันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆสำหรับคุณ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรีวิวเจ้ารถคันนี้ดีกว่าว่ามันเจ๋งอย่างไร ตามทอมไปลุยกันเลยครับ และนี่ก็คือ MITSUBISHI OUTLANDER นะครับผมแน่นอนครับ รถคันนี้เป็นอีกหนึ่งรถ SUV จาก Mitsubishi ที่น่าสนใจทีเดียวครับทำไมผมถึงบอกน่าสนใจนะครับ เพราะว่าชื่อชั้นของความเป็น Mitsubishi ครับ หลายคนอาจจะรู้จักกับ Mitsubishi จากการแข่งขันระดับโลกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นWorld Rally ก็ตามนะครับ อย่าง Mitsubishi Evolution ที่ถูกใช้ในการแข่งขัน หรือว่าในส่วนของ Rally Dakar ก็จะมีMitsubishi Pajero นะครับ ซึ่งทั้งสองคันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นรถที่เป็นตำนานของทาง Mitsubishi ครับ แน่นอนครับว่า DNA ของการแข่งขันจึงถูกจับมาใส่ในรถด้วยนะครับ ในส่วนของ MITSUBISHI OUTLANDER ที่เรานำมาในวันนี้ครับ แน่นอนรถคันนี้เป็นรถอเนกประสงค์ ที่เราสามารถที่จะพารถคันนี้เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ไม่ว่าในกรุงเทพก็ตาม หรือต่างจังหวัดก็สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณได้นะครับผมรวมไปถึงคันนี้มีข้อน่าสนใจอยู่หลายจุดเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันหน่อยดีกว่านะครับ แน่นอนเรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนดีกว่าครับ MITSUBISHI OUTLANDER นะครับ เราจะเห็นชัดเจนครับว่าตรงนี้เขาจะมีแบตขนาดใหญ่เลยนะฮะที่บ่งบอกว่ารถคันนี้คือ Outlander ครับ ดีไซน์กระจังหน้าเป็น DNA ของ Mitsubishi อยู่แล้วนะครับ แล้วก็รวมไปถึงสิ่งที่เขาให้มาด้านหน้า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟหน้าเองนะครับ แน่นอนทั้งหมดทั้งมวลมีโปรเจคเตอร์ LED แต่ไม่ได้เป็น Full LED ดังนั้นเราจะเห็นว่าไฟเลี้ยวนะฮะยังมีหลอดแบบฮาโลเจนผสมผสานเข้ามาด้วยนะครับผมในส่วนของไฟเลี้ยว แล้วก็ขยับลงมาด้านหน้าครับ เราจะเห็นว่าบริเวณนี้มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ และในส่วนของ Outlander ด้านหน้าเองเขาจะมีการแอบกล้องไว้ด้วยนะครับ แน่นอนมีกล้องหน้าแบบนี้ ด้านข้างแล้วก็รวมไปถึงด้านหลัง รถ MITSUBISHI OUTLANDER คันนี้สามารถที่จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยกับมุมมอง 360 องศาได้ด้วยเหมือนกัน คุณสามารถเห็นรอบรถได้เลยเวลาคุณเข้าไปในที่แคบๆ หรือว่าต้องการช่วยจอดก็ตามนะครับ โอเค ด้านหน้าโดยรวมประมาณนี้ครับ เราขยับมาด้านข้างกันหน่อยดีกว่าครับสำหรับ MITSUBISHI OUTLANDER คันนี้เนี่ยนะครับผมให้มาด้วยยางที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะ แม็กที่ให้มาเป็นขอบ 18 ครับ รัดมาด้วยยาง 225 55 18 นะครับผมก็เรียกได้ว่าดูใหญ่ดีนะครับกับรถที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะฮะสำหรับเจ้า MITSUBISHI OUTLANDER คันนี้ ขยับขึ้นมาด้านบนครับ รถคันนี้บ่งบอกชัดเจนครับว่าเป็น PHEV นะฮะหรือว่า Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับผมรถคันนี้คุณสามารถเดินทางด้วย EV แบบ 100% ได้นะครับแต่การขับเคลื่อนด้วย EV 100% เนี่ยสามารถทำได้อยู่ใน range ประมาณ 50 กิโล ซึ่งสำหรับทอมเนี่ยถือว่าอาจจะค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะฮะ 50 กิโลเนี่ยคือที่เคลมมาแต่ใช้จริงมันอยู่ที่การขับขี่ของคุณผู้ชมด้วย ถ้าคุณผู้ชม kick down เยอะๆ หรือใช้กำลังไฟในการเปิดแอร์หรือว่าปัจจัยอื่นๆ มากขึ้นไปด้วย การใช้ระยะทางของ EV เนี่ยก็จะลดลงไปด้วยนะฮะ จริงๆ แล้วเฉลี่ยจากที่ทอมได้ลองใช้มาก็อยู่ประมาณ 40 กว่ากิโลนะครับผมกับการชาร์จ 1 ครั้งนะฮะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับทอมนะมองว่าอาจจะดูน้อยไปสักนิดหนึ่งถ้าได้มากไปกว่านี้ น่าจะดีกว่านี้นะครับผมขยับมาด้านข้างครับ เราจะเห็นกระจกมองข้างนะครับ แน่นอนดีไซน์เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ รวมไปถึงไฟเลี้ยวบริเวณนี้ด้วยนะฮะ ก็ดูโฉบเฉี่ยวดี ขยับมาด้านล่างอย่างที่บอกไปครับ รถคันนี้มีกล้องหน้าแล้ว กล้องด้านข้างก็ต้องมีด้วย ถ้าเกิดจะใช้ในส่วนของ 360 องศานะครับผม ดังนั้นเขาจะมีกล้องอยู่ด้านล่างแอบซ่อนไว้บริเวณนี้ด้วยนะครับขยับมาด้านข้างครับ ดีไซน์ด้านข้างแน่นอนรถในสไตล์นี้จะค่อนข้างที่จะใหญ่นะ เพราะว่าใช้ เดินทางแล้วก็เหมาะกับกิจกรรมอเนกประสงค์นะครับ ขยับมาด้านหลังครับ ตรงนี้มี 1 ช่องสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ครับ ก็จะมีให้ 2 ฝั่งนะครับ แน่นอนครับดีไซน์ด้านหลังกับความเป็น Mitsubishi ครับ ในส่วนของไฟท้ายเองเนี่ยนะครับ ก็ดีไซน์แบบ L shape แบบนี้นะฮะ คุณสามารถมองถึงจาก ด้านข้างก็ได้ ด้านหลังก็ได้นะครับ กระจกบานท้ายค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียว รวมไปถึงมีใบปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้สร้างความสปอร์ตได้อยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังนะฮะอีกทั้งหมด 4 จุดด้วยกันที่ใส่มาให้ รวมไปถึงแน่นอนกล้องด้านท้ายก็มีมาให้ด้วยเหมือนกันนะครับผม ด้านหลังประมาณนี้ครับ และฝาท้ายยังเปิดแบบ ปึ๊บ ไฟฟ้าครับ อาจจะขึ้นช้าไปสักหน่อยนะสำหรับความคิดของทอมนะ แต่ก็ค่อนข้างกว้างขวางดี ผมสูง 182 หัวไม่ติด สามารถเดินเข้าได้แบบง่ายๆ เดินออกแบบง่ายๆ แล้วก็สามารถปิดแบบนี้จากตรงนี้ได้ไม่มี kick sensor นะครับ ดังนั้นคุณต้องกดหรือว่าจะกดจากรีโมทคอนโทรลก็ได้เหมือนกันนะครับผม ด้านนอกประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในก่อนดีกว่านะฮะว่ามันจะใหญ่โตขนาดไหน และคนสูงๆและตัวใหญ่แบบทอมเนี่ยขับขี่แล้วมันจะดูคับแคบไหม เดี๋ยวเราเข้าไปลุยด้านในกับ MITSUBISHI OUTLANDER ครับ ตามทอมปะ ขยับเข้ามาด้านในกันบ้างดีกว่าครับบึ้มว้าว สิ่งแรกที่สัมผัสได้นะฮะนั่นก็คือในส่วนของเบาะนั่นเองครับ เบาะมีความ หรูหราอยู่พอสมควรนะฮะก็เรียกได้ว่าเขาจะมีรายละเอียด texture ต่างๆ ของพื้นผิวของเบาะแน่นอนครับเบาะนี้เป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับที่ใส่มาให้ในส่วนของ MITSUBISHI OUTLANDER เองนะครับขยับมาด้านข้างครับ เบาะคู่หน้าของเจ้า Outlander นี้เป็นไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับคุณสามารถปรับเบาะนี้ได้แบบไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวาเลย อันนี้ก็ดีเป็นออปชันที่ให้มากับ MITSUBISHI OUTLANDER นะครับผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนการสตาร์ทเขาคุณมีกุญแจอยู่ในมือ คุณก็สามารถที่จะสตาร์ทรถคันนี้ได้เลยทันทีนะครับ เก็บกุญแจไว้ในกระเป๋า หรืออันนี้ต้องบอกก่อน ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่แบตเตอรี่ของรีโมทคอนโทรลคุณหมด คุณสามารถที่จะเสียบเจ้าเนี่ยนะฮะ คุณจะเห็นช่องอยู่บริเวณนี้ คุณสามารถที่จะวางไว้บริเวณนี้ปึ้ง แล้วก็ สตาร์ทรถของคุณได้เหมือนกัน ถ้าแบตของรีโมทคอนโทรลคุณหมดนะครับ นี่คือพวงมาลัยของ MITSUBISHI OUTLANDER ครับ สิ่งแรกที่ต้องบอกเลยสัมผัสแรก ไซส์ของพวงมาลัยดี อันนี้ผมชอบ เพราะทอมเป็นคนมือค่อนข้างใหญ่นะครับผมชอบพวงมาลัยที่มีไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึง ถ้าเล็กไปเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยกระชับมือสำหรับผมสักเท่าไหร่ ตรงกลางครับมีโลโก้ Mitsubishi ชัดเจนครับ ในส่วนของฝั่งซ้ายมือก็มี Infotainment ระบบ Infotainment ต่างๆนะคุณสามารถปรับมองกล้องนะครับ ดูในเรื่องของ Infotainment จากหน้าจอกลางบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ฝั่งขวามือครับเป็นในส่วนของ Cruise Control นะครับ ในส่วนของ Cruise Control นะฮะก็เป็น Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผม มองทะลุไปครับที่มาตรวัดครับ แน่นอนเจ้าคันนี้เป็นแบบ PHEV แต่ว่ามาตรวัดที่ให้มายังไม่เป็นแบบดิจิตอลนะฮะ ยังเป็นแบบอนาล็อกทั้งซ้ายและขวานะครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะบอกในส่วนของการชาร์จแบตกลับนะครับ แล้วก็การใช้พลังงานของรถของคุณนะครับ แล้วก็รวมไปถึงฝั่งขวามือก็จะเป็นมาตรวัดความเร็วนะฮะ บอกความเร็วสูงสุดได้ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็รวมถึงตรงกลางครับก็เป็นจอแบบ TFT นะครับผมที่จะบอกสถานะของรถคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่การชาร์จกลับก็ดีนะครับหรือว่าในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงในถังของคุณ ขยับลงมาด้านล่างครับ แน่นอนแอร์เป็นดิจิตอลนะฮะแบบ Dual Zone แยกซ้ายและขวามาให้ด้วยนะครับ อารมณ์บริเวณนี้ก็เป็นเหมือน piano black นะครับ ก็ดูโอเค ดูดุดันดูเคร่งขรึมดี เราเห็นว่าด้านล่างเนี่ยปุ่มค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ ด้านซ้ายมือครับเขาจะมี power outlet อยู่ 1 ช่องนะครับ เป็นไฟแบบ 12 โวลต์ให้มาด้วยนะครับ ขยับมาตรงกลางครับเราจะเห็นปุ่มเล็กๆตรงนี้ แล้วก็มีรูปเปิดฝาท้ายนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้ Outlander จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมาะกับการไปท่องเที่ยว หรือว่าออกไปทำกิจกรรมออกไป เที่ยวกับครอบครัวไปต่างจังหวัดไปแคมปิ้งแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของคุณเลย ดังนั้นตรงกลางเนี่ยเขาจะมีปุ่มในส่วนของการปิดนะฮะ ระบบการเปิดฝาท้าย ถ้าเกิดสมมุติคุณกด off บริเวณนี้ ฝาท้ายก็จะไม่สามารถเปิดได้นะครับ ด้านล่างตรงนี้อีกนิดนึงนะฮะก็จะมีช่องเป็นพอร์ต USB นะครับมาให้อีก1พอร์ตเป็น USB A นะครับผมก็สามารถเสียบชาร์จ และรวมไปถึงลิงก์นะฮะไม่ว่าจะเป็น Android Auto Apple CarPlay ขึ้นสู่หน้าจอได้เลยเหมือนกันนะครับผมขยับมาตรงนี้ครับแน่นอนคันนี้มี Blind Spot มาให้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากใช้ก็สามารถปิด Blind Spot จากบริเวณนี้ด้วยได้เหมือนกันไอ้นี่เขาเป็น shortcut ให้มาบริเวณนี้เลย อีกอันนึงถือว่าเป็นไฮไลท์ของรถรุ่นนี้เลยนะครับ แน่นอนนั่นก็คือปุ่ม AC 1,500 วัตต์นะฮะ ซึ่งบริเวณนี้คุณสามารถกดเพื่อใช้งานปลั๊กไฟแบบปลั๊กบ้านของคุณนี่เลย ที่มีอยู่ให้ภายในรถถึง 2 จุด นั่นคือด้านหลังกับเบาะแถวกลางนะครับ คุณสามารถเสียบชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าของคุณที่มีกำลังไฟไม่เกิน 1,500 วัตต์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีไมโครเวฟ คุณอยากใช้ไมโครเวฟเวลาไปแคมปิ้ง เปิดรถคันสตาร์ทรถคันนี้ กดปุ่มนี้เสียบปลั๊กใช้งานได้เลย หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ๆ ที่เป็นชิ้นใหญ่ ๆ แล้วไม่เกิน 1,500 วัตต์ กดปุ่มนี้เสียบปลั๊กใช้ได้เลย อันนี้ดีผมชอบ ขยับลงมาตรงคอนโซลกลางครับ บริเวณนี้สามารถเปิดแล้วก็เก็บวางแก้วน้ำได้ซ้ายและขวานะฮะ ปิดเก็บได้ หัวเกียร์จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะเขาจะมีเขียนว่า Outlander PHEV แน่นอน Plug-in Hybrid ชัดเจน การใช้งานก็ไม่ยากครับ เหยียบเบรกปุ๊บ ดันขึ้น มาทางขวาหน่อยดันขึ้นเป็นถอยหลัง ดันขวาหน่อยลงเป็น D เป็น drive เดินหน้านะครับ หรือว่าขวาค้างไว้ก็เป็น N นะครับผม หรือว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนเป็น B ก็ ดันลงมา โอเค ก็เป็น B ซึ่ง B เนี่ยคุณก็สามารถที่จะมาใช้ paddle shift ได้ ต้องบอกว่า paddle shift เนี่ยจริง ๆ แล้วของเจ้ารถคันนี้ไม่ได้เป็นในส่วนของเกียร์นะฮะ แต่ว่าเป็นในส่วนของการชาร์จกลับ คุณสามารถตั้งความหน่วงได้ถึง 5 ระดับด้วยกันกับรถคันนี้นะครับผม เวลาคุณอยากให้หน่วงมาก คุณก็กดลบนะฮะ ซึ่งมันจะเป็นการบวกขึ้นก็คือ B1 B0 เริ่มจาก B0 B1 B2 B3 B4 B5 ยิ่งจำนวน B เยอะขึ้น การหน่วงหรือชาร์จไฟกลับก็จะยิ่งมากขึ้นด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้อยากให้หน่วงมากอ่ะ อยากให้รถไหลๆไปเหมือนรถเครื่องยนต์สันดาปก็กดบวกไปที่ B0 นะครับ มันก็จะเหมือนรถเครื่องยนต์สันดาปแบบไหลๆ โดยที่ไม่มีความหน่วงหรือว่าหน่วงน้อยนะครับผม นี่ก็คือในส่วนของ Paddle Shift ที่ให้มานะครับผม โดยรวมประมาณนี้ครับสำหรับแถวหน้าของเจ้า Mitsubishi Outlander นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแถว 2 กันหน่อยดีกว่า ว่าเป็นอย่างไรจะกว้างขวางขนาดไหนตามทอมไปลุยแถว 2 กันเลยครับ โอเค แถว 2 ถือว่ากว้างขวางดีครับ ต้องบอกว่า headroom เหลือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็รวมไปถึง legroom นี่คือตำแหน่งที่ทอมนั่งจริงเมื่อสักครู่นี้แล้วนะ ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างและใหญ่เลยทีเดียวนะ กระจกบานใหญ่มากครับ อันนี้ถือว่าดีนะฮะ รู้สึกโปร่งสบายสำหรับคนนั่งแถว 2 แล้วก็รวมไปถึงตำแหน่งของเบาะเนี่ยที่ไม่ได้จมเกินไปค่อนข้างสูง ดังนั้นเนี่ยทำให้วิสัยทัศน์ของคนที่นั่งอยู่แถว2เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็โอ่โถงผมถือว่ามุมมองเนี่ยไกลมากๆ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยนะครับผมเบาะของ Outlander ครับ คุณสามารถที่จะนี่ครับ กดตรงนี้จะไม่ได้อยู่บริเวณนี้นะ จะอยู่ด้านบนนี้ปึ้งงัดขึ้น และดันลงไปได้อีกครับ ดันลงไปได้อีก เอาขึ้นได้นี่สมมติผมอยากอยู่ตำแหน่งนี้ผมอยากนั่งธรรมดาก็ได้เหมือนกัน เกิดอยากเอาลง โอ้โหตำแหน่งนี้สบายเลยฮะ เรียกได้ว่าเอาหัวหมอนขึ้น ผมเดินทางไกลๆ ถือว่าหลับไปได้เลย อันนี้ดี อันนี้ถือว่ากว้างเลย อย่างที่บอกไปรถคันนี้ออกแนว Family มากๆนะ แล้วก็เป็นมิตรกับครอบครัว แต่การใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ practical เท่าไหร่ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่ใช้รถคันนี้อาจต้องเรียนรู้สักนิดหนึ่งว่าระบบ plug-in hybrid หรือ EV ของเขาเนี่ยใช้งานอย่างไรบ้าง อันนี้ก็ต้องบอกกันตามความรู้สึกนะฮะ มาแถว 2 ครับ แน่นอนด้านหลังเขามีแอร์ให้ด้วยนะ ช่องแอร์ซ้ายขวานะฮะสำหรับคนที่นั่งแถว 2 นะครับ แล้วก็รวมไปถึงช่องอีกช่องหนึ่งที่ถือว่าพิเศษมาก ๆ เลย นั่นก็คือช่อง AC 1,500 วัตต์ เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน ต้องบอกว่าด้านบนเขาจะมีพอร์ต USB A มาให้อีกหนึ่งช่องนะครับ บริเวณด้านบนนะครับ ตรงนี้ดีก็สายโซเชียลด้านหลังสามารถเสียบพอร์ตนี้ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ของคุณได้ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า USB A เนี่ยมันไม่พอมาด้านล่างนี้ครับ AC 1,500 วัตต์ ต้องบอกว่าเดี๋ยวผมลองชาร์จให้ดูนี่ครับ เรามีของทีมงานของเรานะครับ เป็นแบตเตอรี่กล้องนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นหัวแบนเหมือนกัน ผมจะเสียบเลย ปึ้ง ตอนนี้ด้านหน้าผมกดปุ่มไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไฟเข้าครับ ชัดเจน สามารถชาร์จแบตได้อันนี้ผมชาร์จเลยแบบเต็มที่เลยนะฮะ ก็สามารถชาร์จได้ทั้งตำแหน่งนี้และด้านหลังเลยนะครับผม อันนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวนะ แล้วก็รวมไปถึงตรงกลางนี้นะครับ ปึ้ง มีที่เท้าแขนมาให้ สามารถเสียบแก้วนะฮะ ได้ซ้ายและขวา อันนี้ very good มาก ๆ ครับ ด้านบนมีไฟเก๋งมาให้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะสำหรับเบาะแถว 2 กว้างขวางดีครับ แล้วก็แถวนี้สามารถพับได้ด้วยเป็นแบบ 60-40 สามารถเพิ่มพื้นที่ของการเก็บสัมภาระได้อีกมากโขเลยทีเดียวครับ อันนี้ต้องยกนิ้วให้ว่าแถว 2 เขาสบายจริง ๆ อันนี้ผมชอบนะ มาเบาะแถว 2 ที่บอกไปครับ ถึงแม้จะกว้างขวางมากแต่สิ่งที่ Mitsubishi Outlander ทำได้ อันนี้ถือว่าดีนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้พื้นที่เบาะทั้งแถว 2 และด้านหลังเนี่ยได้หลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ คุณสามารถที่จะพับนี่เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวผมขอเก็บ ปึ้ง โอเค พับ ลงแบบนี้ได้เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของสัมภาระตั้งแต่ ที่ใส่ของด้านหลังนะฮะมาจนถึงเบาะแถว 2 ได้ ตรงนี้สามารถได้แบบทางยาวนะสำหรับการเพิ่มพื้นที่ของเบาะแถว 2 ครับแน่นอนน่าสนใจมากครับเพราะว่าเขาสามารถเพิ่มพื้นที่ได้แบบแฟลตยาวตั้งแต่ท้ายจนถึงเบาะแถว 2 เลยนะครับวิธีการง่ายมากๆครับเพียงแค่คุณดึงตรงนี้ขึ้นครับปึ้งเห็นไหม แล้วก็ดันไปด้านหน้าโป๊ะรวมไปถึง ด้านท้ายพับลงเห็นไหมฮะ แฟลตเลยพื้นที่เรียบและกว้างมากๆนะไอ้ตรงนี้ต้องยอมรับว่ากว้างมาก กว้างมากเลยครับแถวนี้ผมชอบเลยการดีไซน์แบบนี้โอเคนะฮะแล้วก็มันค่อนข้างเรียบมากจริงๆนะครับผมพื้นที่ด้านหลังครับอย่างที่บอกไปค่อนข้างที่จะใหญ่โตพอสมควรเลยนะครับพอพับเบาะแถว 2 มาดูสิไหมเขาก็จะลึกไปแล้วก็เป็นแฟลตยาวไปจนถึงแถว 2 เลยนะครับอันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะแล้วก็เป็นมิตรกับครอบครัวจริงๆนะครับพอเราเปิดตรงนี้นะครับนี่ เราจะเห็นว่าเขาจะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้มาด้วยแถมมาให้ด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะซ่อนเก็บไว้ในบริเวณนี้ได้เลยนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะและนี่ก็คือโดยรวมครับของเจ้า MITSUBISHI OUTLANDER PHEV ครับเดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันหน่อยดีกว่านะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างกับเจ้าคันนี้ 305 แรงม้ากับเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร Dodge MIVEC เนี่ยจะให้กำลังและก็การตอบสนองเป็นยังไงบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวเราไปลองซิ่งกันสักนิดหนึ่งกันแล้วกันกับรถไซส์แบบนี้ไปลุยกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้ทอมอยู่ภายใน MITSUBISHI OUTLANDER PHEV เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนเจ้าคันนี้ระบบช่วงล่างเป็นแบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time ด้วยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ได้เนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของ traction ในการเกาะถนน แล้วก็ในการเข้าโค้งที่เรียกได้ว่าน่าจะดีเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็การออกตัวที่ค่อนข้าง ไปได้ดี เพราะว่าเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองดูก็แล้วกันนะอ่ะมา เราลองขับ เล่น ๆ ดูครับ ตอนนี้ทอมอยู่ในโหมด normal นะครับ ปกติเลยนะครับผมก็ ขับขี่ถือว่าใช้งานได้ดีครับ แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์ที่เขาให้มานะครับเป็น 2.4 ลิตรนะฮะ Double Overhead Camshaft นะครับ MIVEC นะครับ ซึ่งมีพละกำลังของเครื่องยนต์รวมกับแบตเตอรี่ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ 305 แรงม้าถือว่าเยอะมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ กับรถไซส์ขนาดนี้ผมถือว่า เป็นรถที่ขับได้อย่างดีแล้วก็ใช้งานได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียว ระบบช่วงล่างที่ให้มานะครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time อย่างที่บอกไปครับ ความโดดเด่นของระบบขับเคลื่อน4ล้อนั่นก็คือในเรื่องของการที่ล้อทั้ง4เนี่ยจะตะกุยไปด้านหน้าทำให้ traction หรือการเกาะถนน หรือว่าการที่จะให้รถที่มีไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่ตะกุยไปด้านหน้าเนี่ยทำได้ดีทีเดียวนะครับผมนี่คือจุดเด่นของขับ4เลย แล้วก็รวมไปถึงการเดินทาง ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นสายลุยอยากขึ้นเขาลงห้วยหน่อย กับเส้นทางที่ทุรกันดารหรือว่าเส้นทางที่มีอุปสรรคเนี่ยระบบขับเคลื่อน4ล้อก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีครับ ถึงแม้ว่ารถคันนี้จะ เป็นรถที่เรียกว่ามีไซส์ใหญ่นะฮะก็ไม่ได้อืดอะไรแต่อย่างใดครับ นี่คือความโดดเด่นของเจ้าคันนี้ครับ อย่างที่บอกไปแต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นข้อเสียหน่อยกับการใช้งานนะฮะที่อาจจะดูไม่เป็นมิตรกับผู้ขับสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะมีโหมดหรือว่าปุ่มเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเกิดคุณสามารถใช้งานและเล่นได้ครบทุกฟังก์ชันของเขา ก็เป็นรถที่ตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ โอเคครับผมอ่ะตอนนี้เราใช้โหมด EV แล้วนะครับ โอ้โห เร่งเป็นมาถือว่าดีเลยครับ เข้าโค้งเนียนนะฮะ แล้วก็ ทำให้รถใหญ่แบบนี้ดูขับสบายไปเลย เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นแบบว่าไม่ต้องสนใดๆ กับการประหยัดอะไรใด ๆ เป็นโหมดสปอร์ตไปเลยครับ พอเป็นโหมดสปอร์ตแน่นอนครับ การทำงานของเครื่องยนต์กับแบตเตอรี่มอเตอร์ไฟฟ้าเขาจะประสานกันนะครับทำให้รถคันนี้มีพละกำลังถึง 305 แรงม้า ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะ ถือว่าเยอะจริงๆ โอเค ผมเข้าโหมดเป็น D นะฮะ โอเค แล้วเราก็ลอง kick down แบบจากจุดหยุดนิ่ง พร้อมแล้ว 5 4 3 2 ไป ว้าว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  โอ้ โอเคเลย เข้าโค้งแบบแรงๆครับ ขับเคลื่อน4ล้อครับ โอ้คุณผู้ชม traction เริ่มทำงานนะฮะทุกอย่าง แต่ยังอยู่ในการ control ครับ ว้าว มั่นใจได้ฮะ โอ้โหนี่ผมพยายามเติมคันเร่งนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่า traction จะช่วย balance นะฮะของล้อทั้ง 4 ล้อให้อยู่ในเสถียรภาพ โอ้ สนุกดีครับ โอ้โห เอาละฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะของเจ้า Mitsubishi Outlander PHEV ครับ แน่นอนรถคันนี้มาด้วยพละกำลัง 305 แรงม้าที่เหลือ ๆ เลยนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าใครที่ใช้ก็ลองดูครับว่าคุณจะชอบหรือเปล่า กับราคาค่าตัวที่มอบให้มา1.7 ล้านกว่าๆค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณชอบจัดไปครับกับ Outlander PHEV คันนี้ อยู่ที่คุณผู้ชมตัดสินใจแล้วครับ